สวัสดีครับ ผมเบิร์ด น้ำทิพย์นะครับ วันนี้จะพามาชมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง องค์นี้ท่านใดสนใจ ผมยินดีแบ่งเช่าบูชาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สี่ เก้า แปด เบิร์ด น้ำทิพย์ สาธุ